แต่ว่าการจัดรัฐบาลเช่นนี้มีผลเรื่อง ต่ออะไรบรรยากาศเรื่องการสลายขั้วสลายสีนี่มีอย่างไรเป็นนัยยะนะ
คือคืออย่างที่ผมบอกพี่อ่ะมันมีนัยยะต่อขั้วดั้งเดิมที่ขัดแย้งกัน
อืม
ว่ามันมีแนวโน้มวิ่งไปในทางบวก
อืม
แต่มันไม่ได้มีนัยยะในทางบวก กับขั้วใหม่ที่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะมันกลับกลายเป็นว่ามันมีแนวโน้มว่าไอ้ขั้วใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีความแค้น
อืม
เพราะเคย จะมั่นมั่นกันแล้วจะแต่งงานกัน แล้ววันหนึ่งก็ถอนมั่น มันก็เลยเกิดความแค้นขึ้นมา
แค้นฝังหุ่น
นั่นแหละครับ
อืม
พอเกิดความแค้นคิดดูนะ คิดถึงว่า คนเราเนี่ยนะพอเกิดความแค้นก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน มันจะค้านขนาดไหน
อืม เอาส่งท้ายช่วงนี้สักหนึ่งนาทีสองนาที ที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะ เพื่อไทยเนี่ยเขาไม่อยากร่วมกับก้าวไกลมาตั้งแต่ แต่ไรแล้วแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ผมมองผมมองออกตั้งแต่วันแรกแล้วว่า นะครับว่าเขาเขาไม่ร่วมด้วยจริงหรอกเพราะว่าถ้าเขาร่วมด้วยกับก้าวไกลนะครับ
อ่า อ่า
เขาต้องแสดงอาการออกมาแต่คืนวันที่สิบสี่พฤษภาแล้วครับ
อืม
เขาเว้นไว้หนึ่งวันสองวันวันแรกออกมาพูดแบบกักกักบอกว่ายินดีกับก้าวไกลแล้วให้ก้าวไกลเป็นผู้ดำเนินการจะตั้งรัฐบาลเองพูดง่ายๆคือ
อ่า อ่า
ฉันไม่ยุ่งจัดการเองกันถ้าอยู่ทำไม่ได้เดี๋ยวฉันค่อยกระโดดเข้าไป
อืม อืม
นะครับถึงในตอนหลังถึงได้แสดงอาการออกมานะครับว่าอ่าโอเคอยู่ด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับนะ คือ ไม่บอกเลยว่าคำพูดหมอชลน่าน
ครับ
เมื่อวันที่แกหลุดปากพูดมาคำหนึ่งนะครับคือความจริงของพรรคเพื่อไทยวันที่แกหลุดปากว่านี่คือการคุมถุงชน พูดคำนี้ปุ๊บผมรู้นะคือความจริง
นั่นคือความจริงนะคำเดียวสะท้อน
คำเดียวสะท้อนนั่นคือความจริงครับ
อ่าอ่าวลีเดียวจะสะท้อนความ
อ่าไอ้ที่ทำนิ้ว แฮปปี้รักกันน่ะ
อ่า
ไม่ใช่ความจริงครับ
นั่นคือรักในคืนหลอกลวง
<laughs>
อะไรประมาณนั้นนะ สรุปก็คือเพื่อไทยถ้าไปกับก้าวไกล โคตรจะเจ็บปวด ทรมาน มาฝั่งนี้ก็เจ็บปวดเหมือนกันแต่ก็ยังทรมานน้อยกว่า
ใช่ครับ
ได้มากกว่า
มาอยู่กับก้าวไกลเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่าอันตรายสำหรับเพื่อไทยมาก นะครับเพราะไม่รู้ว่าสองพรรคมันจะเบรนผสมกันได้ยังไงในหลายๆเรื่อง
อืม อืม
ในเชิงนโยบายอะไรทั้งหลายนะครับอันที่หนึ่งนะครับ สองมันดูภาพออกแล้วว่าคู่แข่งของเพื่อไทยในครั้งหน้าก็คือก้าวไกล
ใช่ใช่
แต่เมื่อคู่แข่งคือก้าวไกลนะครับคำถามคือว่า ถ้าไปสลัดเขาทิ้งตอนใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ย เขาได้คะแนนของอีสาน
อืม
สู้สลัดทิ้งซะวันนี้
ใช่
นะครับแล้วพอมีอำนาจรัฐแล้ว เดี๋ยวค่อยหาทางกดลงเรื่อยๆ
อ่า ก็เหมือนสุทินคลังแสงให้สัมภาษณ์รายการนี้ เจ็บแต่จบ นะ แต่ว่าอนาคตเนี่ยโอเคว่ากันอีกที